ปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และการเปลี่ยนแปลงของประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้นถึง เก้าพัน ล้านคนภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งอาหารเป็นปัจจัยการดำรงอยู่ของมนุษย์ ที่มีพื้นฐานจากการเกษตรและปศุสัตว์ ต้องปรับตัวให้ทันกับการเพิ่มขึ้นของประชากรโลก ภายใต้การท้าทายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น สภาวะโลกร้อน น้ำท่วม ไฟป่า และความผันผวนผันแปรของสภาพอากาศโลก รวมถึงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เกิดประชากรผู้หิวโหยทั่วโลกถึง สองร้อยหกสิบห้า ล้านคน การทำการเกษตรแบบเกษตรนวัตจึงมีบทบาทในการเกษตรยุคใหม่เป็นอย่างมาก และเป็นรากฐานของเกษตรในอนาคต การสร้างนักเกษตรนวัตที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เกษตรพื้นฐาน ผนวกกับความรู้ใหม่ หก ประการ เกษตรดิจิทัลและข้อมูลขนาดใหญ่ Digital Agricultural and Big Data ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลขนาดใหญ่มาทำการประมวลผลเพื่อใช้ในการตัดสินใจทางการเกษตร เครื่องจักรกลเกษตร โดรนและระบบอัตโนมัติ Agricultural Machinery Drone and Automation มีบทบาทในการเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการผลิต เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร Agricultural Biotechnology ซึ่งประยุกต์เทคโนโลยีทางชีวภาพมาสร้างนวัตกรรมที่สามารถเพิ่มมูลค่าของผลผลิตเพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจเกษตร การจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่ Modern Farm Management ซึ่งนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ภายใต้หลักการจัดการฟาร์ม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณมาก คุณภาพดี และก่อให้เกิดผลผลิตทางการเกษตรที่สูงสุด การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการขนส่ง Post Harvest Management and Logistics ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเก็บรักษาคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตร ให้ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจ การจัดการด้านบริการทางการเกษตร Agricultural Service Management ซึ่งเข้ามามีบทบาทในการลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตการเกษตร สี่จุดศูนย์ คณะเกษตรนวัตและการจัดการ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เล็งเห็นความสำคัญในการสร้างนักเกษตรนวัตดังกล่าว จึงมีหลักสูตรการเรียนการสอน ควบคู่การฝึกปฏิบัติงานจริงแบบเข้มข้นตลอด สี่ ปีการศึกษา ภายใต้การเรียนการสอนแบบ Work-Based Education นอกจากนี้ นักศึกษาคณะเกษตรนวัตและการจัดการ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ จะได้รับการฝึกปฏิบัติแบบเข้มข้น ให้มีทักษะและความสามารถในการเป็นนักเกษตรยุคใหม่ อย่าง Smart Farmer ที่ประสบความสำเร็จเป็นนักเกษตรที่มีกำไร มีความร่ำรวย มั่นคง ยั่งยืน จากการเรียนรู้ฝึกปฏิบัติงานจริง กับมืออาชีพในองค์กรธุรกิจเกษตรที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง และได้รับการรับรองประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถจริง ด้วยการรับรองสมรรถนะการฝึกปฏิบัติงานจริง จากองค์กรที่เข้าฝึกปฏิบัติงานกว่า สามพันหกร้อย ชั่วโมง ตลอด สี่ ปีการศึกษา หรือคิดเป็นประสบการณ์จากการทำงานจริง หนึ่ง ปีครึ่ง สามารถประกอบอาชีพและธุรกิจทางการเกษตรได้อย่างหลากหลาย หลังจากเรียนจบคณะเกษตรนวัตและการจัดการ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์